แต่ต้องเสียเวลาในการขยันขันแข็งในการลง นะครับ ดำแจ๊ะมันคิดว่าลุงไม่มีทางสู้ถ้าลุงไม่เห็นข่าว คงเข้าทางมันแน่ อ๋อถ้าไม่เป็นข่าวคงเข้าทางมันแน่แต่มันคาดผิดงงใช่ครับคุณเวียงฟ้าครับ มันเป็นบทเรียนของพวกเขานะเหมือนจะทำง่ายๆอ่ะ ส่วนคนเป็นเป็นคนแนะนำคนเหล่านี้เนี่ยผมไม่รู้ว่า เขาเอาอะไรมามั่นใจ หรือ ต่างก็ดูถูกเหยียดหยามคนยากจน ที่จะเอาประเคนประเคนคดีจะเป็นคดีร้ายแรงประเคนให้ มันต้องกลัวแน่นอนมันต้องกลัว เดี๋ยวมันต้องรับสารภาพถ้ามันรับสารภาพเมื่อไหร่ ก็เสร็จพวกเรา พวกเราก็สบาย ไม่ต้องหลบหลบซ่อนๆอีกแล้ว มันแบกไปแล้วว่ามันเป็นคนฆ่า เพราะว่ามันไม่มีทางเลือก แค่นั้นเองครับ ดังนั้น มันเป็นการคิดผิด เพราะว่าถ้าไม่มีกรณีแบบนี้ผมยังหาจุดที่เขาจะเกลียดชังลุงพลไม่ได้เลยเขาเกลียดชังลุงพลรุนแรงมากนะครับ สามารถฆ่าได้เลยนะ แต่เขาจะยืมศาลให้ฆ่าลุงพล ดังนั้นเขาก็คิดผิดอีกครับ ศาลไม่ได้เชื่ออะไรง่ายๆ ถ้าหลักฐานคุณไม่เต็มร้อยศาลก็ไม่ ไม่ตัดสินให้คุณ ที่จะลงโทษคนอื่นแน่ๆ นะครับ ยืนหนึ่งจ้าข้างลุงนะขอบคุณมากครับผมนะครับสวัสดีครับติดด่านคุณมารินีขอบคุณมากครับผมนะฮะคุณอาทิซิตี้ครับสวัสดีครับผมนะครับ นะครับ คุณสมบัติบอกว่าสวัสดียามเช้าวันเสาร์ที่เมกาอ๋อคุณสมบัติอยู่เมกานะครับฮาวายเนาะนะครับเออนะ ไม่มีบุญวาสนาได้ไปเที่ยวเนาะ <laughs> นะเที่ยวเผื่อด้วยนะเที่ยวเผื่อด้วยนะ นะครับ คุณยายของน้องแฝดขอบคุณมากครับยืนหนึ่งเลยนะครับคุณนาทีบอกว่าสวัสดีครับอาจารย์และเพื่อนนะครับผมทุกคนนะฮะ ดำแจ๊ะเนี่ยนะ ดำแจ๊ะเนี่ยผมผมคาดเดาว่าเขาเองเนี่ย คงได้รับการแนะนำ ดำแจ๊ะแรกๆคงไม่ใช่เขาคิดนะ แต่ดำแจ๊ะต้องหวาดกลัวที่ว่า ถ้าเด็กตายเองดำแจ๊ะซวย ถ้าเด็กขึ้นไปตายเองดำแจ๊ะซวย เพราะว่า จะถูกดำเนินคดี เห็นแม่น้องต่อไหมครับ แม่น้องต่อตำรวจก็ให้ข้อมูลนี้เลยอ่าตำรวจก็ ฟ้องด้วยข้อหาหมิ่นประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายทันทีเลย เพียงแต่ว่า การกล่าวหาแบบนี้ของแม่น้องต่อเนี่ย ตำรวจไม่สามารถฟ้องได้เพราะว่าไม่ไม่พบศพ แต่ตั้งข้อหาก่อนแต่ไม่พบศพ เมื่อไม่พบศพ เมื่อไม่พบศพนะฮะ ตำรวจก็ไม่กล้าฟ้องศาลครับ ตั้งข้อหา ตั้งข้อหา เพื่อจะหาหลักฐานเมื่อตั้งข้อหาเพื่อจะหาหลักฐาน ฟ้องศาลแล้ว ฟ้องศาลแล้ว จึง จึงได้ผัดฟ้องฝากขัง เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมไม่แน่ใจตรงนี้นะ ได้ข่าวว่าแม่น้องต่อถูกปล่อยออกมาจากเรือนจำ ไม่สามารถควบคุมเธอได้อีกเพราะว่า ครบกำหนดฝากฟ้อง ฝากขังผลัดฟ้องฝากขัง เลยแปดสิบสี่วันเพราะว่าเกี่ยวข้องกับฆ่าเด็กเหมือนกัน ฆ่าคนตายเหมือนกัน ดังนั้นแสดงว่ายังไม่ได้ฟ้องศาลครับแต่ตั้งข้อหา อ่านะตำรวจตั้งข้อหาแม่เขานะครับว่าประมาททำให้ผู้อื่นได้เกิดความตาย เพราะ แม่เป็นคนมามาบอกว่าทำลูกหลุดมือ หัวฟาดแล้วก็นิ่งแน่นิ่งเอากลับไปเมื่อยังแน่นิ่งอยู่ก็เลยเอามาทิ้งทิ้งแม่น้ำ ก็เลย ถ้าไปเชื่อแม่ไงพอไปเชื่อแม่ปุ๊บก็คิดว่าตายแน่ละเด็ก เดี๋ยวหาเจอ ตำรวจก็ใส่ข้อหาเลย ตั้งข้อหา ประมาททำให้ผู้ผู้อื่นได้เกิดความตายแต่ จับออกหมายจับก่อน ออกหมายจับก่อนก่อนไม่ให้ประกันตัว เหมือนแบบลุงพลเลยไม่ให้ประกันตัว ในในพนักงานสอบสวนไม่ให้ประกันตัว นะควบคุมได้สองวัน ก็ต้องไปผัดฟ้องฝากขัง แล้วก็ศาลผลัดให้เจ็ดผลัด แม่น้องต่อก็ออกมาเหมือนกันครับ ควบคุมตัวไม่ได้อีกเพราะว่า ตำรวจไม่มีปัญญาในการหาศพ เมื่อหาศพไม่ได้ตั้งแต่ข้อหาไว้ก็เลยไม่สามารถรวบรวมพยานหลักฐาน เพื่อไปฟ้องศาลได้ ความซวยมาอยู่ที่ตำรวจ ใจร้อนนะตั้งข้อหา ทั้งที่ไม่เจอศพ ตั้งข้อหาก่อนแล้วไปหาแต่ไม่หาไม่เจอ หาไม่เจอ ฟ้องศาลไปศาลก็ยกฟ้องครับ มันจะสรุปว่าเด็กตายแล้วครับเด็กคงมีสัตว์กินเนื้อกินกระดูกไปหมดแล้วครับไม่ได้นะมโนไม่ได้ครับ ป่านนี้ แม่น้องต่อก็เลยอยู่อย่างนั้นเลยครับ ตำรวจไม่สามารถควบคุมตัวได้อีกเลย เพราะหาศพเด็กไม่เจอ ก็เลยพยายาม พยายามมา มาตั้งประเด็นใหม่ว่า น่าจะ มีการขาย หรือ ให้น้องเนี่ย ไปอยู่ที่อื่นเรียบร้อยแล้ว น่าจะเป็นอย่างนั้น แสดงว่าไม่ตายเมื่อไม่ตาย ตำรวจก็ตั้งข้อหาผิด ซวยกันเลยตำรวจซวยเลยกระดิกไปไหนก็ไม่ได้ ทีนี้แม่เด็กก็ ใช้ชีวิตปกติมั้งครับ เพราะว่า เป็นผู้ต้องหา แต่ฟ้องศาลไม่ได้ นะครับ มันจะต่างจากคดีน้องผลไม้มากๆเลยนะน้องผลไม้เจอศพ เจอศพ แต่ไม่มีคนแต่ไม่รู้ว่าใครทำ เจอศพบนภูเขาด้วย นะครับ แต่ไม่มีหลักฐานไม่ไม่มีประจักษ์พยาน นะครับไม่มีประจักษ์พยาน ดังนั้นพ่อแม่เกือบซวยครับ คงมีคนแนะนำ ว่าหาคนร้ายซะ แล้วจะทำให้คดีนี้ต้องเป็นฆาตกรรมให้ได้ ถ้าไม่ใช่ฆาตกรรม พ่อแม่ก็จะ ถูกสงสัย อาจจะไม่ถูกสงสัยว่าฆ่าฆ่าลูกครับแต่ถูก ถูกสงสัยว่าทำไม ถูกสงสัยว่า เป็นเหตุให้ให้เด็กเสียชีวิต ก็คือประมาทนั่นเองทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย นะครับ ประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ตอนแรกไม่ได้คิดหรอกครับว่า จะให้เป็นฆาตกรรม ไม่คิด นะครับ ลุงชนะคดีจะเป็น จะเป็นพ่อแม่ประอ่าพ่อแม่ประสาทใช่ครับ ถ้าศาลยกฟ้อง ถ้าอัยการไม่อุทธรณ์นะครับ ผู้สูญเสียและทนายร่วมก็จะอุทธรณ์ สมมุติว่าอาการโอ้ยตายแล้วเห็นขนาดนี้แล้วเพิ่งรู้เนี่ย คิดว่ามีผลแน่นอนมีผล นะมีผล ดังนั้นวันที่สามสิบเอ็ด มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์ด้วยเหตุผลเหล่านี้ครับลุงพลบริสุทธิ์ ลุงพลเป็นผู้บริสุทธิ์ ดังนั้น คำทั้งหมดที่ โจทยื่น สี่ โจทยื่นสี่ข้อ ตำรวจยื่นสามข้อโจทยื่นสี่ข้อ นะครับโจทยื่นสี่ข้อ และถ้าศาลยกฟ้องก็คือยกคำร้อง ก็เรียกว่ายกฟ้องยกคำฟ้องนั่นเอง ยกที่ ฝ่ายโจทก์ ฟ้องมา เมื่อพิจารณาความทั้งสองฝ่ายแล้วเนี่ยเพื่อหาข้อเท็จจริง ปรากฏว่า ฝ่ายโจทก์ ไม่สามารถ นะครับ ไม่สามารถที่จะระบุหรือมีหลักฐานเพียงพอที่จะทำให้ศาลเชื่อได้ว่า จำเลยเป็นผู้ เป็นฆาตกรจริงๆ นะครับ แต่เพื่อให้ เพื่อให้เป็นไปอย่างความยุติธรรมก็ให้ทั้งสองฝ่ายหาพยานหลักฐานมาต่อสู้ ตามข้อกำหนดของศาล นี่ก็สิ้นสุดหมดแล้ว ดังนั้นสบายใจได้นะสบายใจได้ครับใครจะเป็นเปรตเป็นอะไรนะมาพูดทำไมผมมาพูดแล้ว เปรตน้อยครับ เพราะเปรตก็ไม่รู้เรื่องครับ แต่มัน เขาเรียกว่าถูกล้างสมองเปรตคือคนคนถูกล้างสมอง ไม่มีความคิดตัวเอง นะครับเปรตจึงมาน้อยฮะมาที่ผมเนี่ยเวลามาพบผมก็ถามง่ายๆครับ อ่าก็ขอโทษนะครับ คุณได้อยู่ในเหตุการณ์ไหมครับ คุณเห็นลุงพลทำไหมครับ คุณรู้ไหมว่าการพูดของคุณเนี่ย ไม่มีอ้างอิงหลักฐานเนี่ย คุณกำลังใส่ความลุงพล คุณกำลังใส่ความลุงพลนะ คุณหมิ่นประมาททำให้ ใส่ความลุงพลด้วยการโฆษณานะ คุณมาพูดในช่องของผมเนี่ย มีคนรู้ถึงสองร้อยกว่าคน ผมก็รู้ด้วยเนี่ยว่าลุงพลฆ่าคุณกำลังหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา เพราะว่าช่องนี้ก็ไลฟ์สดไป คุณกำลังหมิ่นประมาทลุงพลด้วยการโฆษณา พอหลังจากนี้ไปใครไปหมิ่นประมาทลุงพลที่ไหนเนี่ยมันถามไม่ได้ครับเออประธานโทษครับ คุณรู้หรือยังว่าศาล พิจารณาความ กันครบถ้วนทั้งสองฝ่ายแล้วครับ คุณไปอยู่ที่ไหนมาครับ คุณเพิ่งออกมาจากตูดหมาเลยครับ คุณเพิ่งออกมาจากตูดหมาเลยครับ ที่จะมาพยายามกล่าวหาลุงพลอยู่เนี่ย เออ ถ้าคุณมีหลักฐานดีคุณมาอยู่หาพระแสงอะไรครับทำไมคุณไม่ไปหาอัยการครับ อืมเห็นไหม ถามบางถามละถามหลายอย่างนะครับคนพวกนี้ตอบไม่ได้ครับมันจะหน้ามึน มันจะพูดได้คำเดียวว่า ลุงมึงน่ะผิดลุงมึงติดคุกแน่ลุงมึงติดคุกเขาท่องหมดเขาท่องมาเหมือนนกแก้วนกขุนทอง เขาจะท่องมาเหมือนนกแก้วนกขุนทองเปรตเข้ามาทุกช่องค่ะตอนนี้นั่นแหละครับ มันกำลังเพี้ยนครับมันกำลังเจ็บปวดหัวใจฮะมันกำลังเจ็บปวดหัวใจ มันกำลังเห็นลูกพี่มันกำลังทุกข์ใจ มันกำลังเห็นลูกพี่มันดิ้นมันทนไม่ไหวนะ <laughs> นะลูกพี่ดิ้นทนไม่ไหวนะครับ โอเคนะหนึ่งชั่วโมงนะอ่าพรุ่งนี้ผมก็ไปสอนเนาะ นะครับก็อย่าลืมนะครับว่า วันที่สามสิบเอ็ดตุลาเลยนะเรียกว่า วันที่หนึ่งปุ๊บก็เฮกันทั้งประเทศนะครับ วันที่สามสิบเอ็ดปุ๊บวันที่หนึ่งเฮกันทั้งประเทศนะครับฝั่งลุงพลครับ อ่านะครับเรียกว่า โอ้โหคึกคักคืนเคงกันเรียกว่าร้องจ้าคนกำลังทำงานอยู่ร้องเว้ย สุดยอดสุดยอดทีนี้นักข่าวก็จะโหมกระพือต่อไปทั่ว ทั่วทั่วประเทศนะทีนี้ไอ้พวกที่มันอยู่ในหลืบต่างๆที่มันเชื่อว่าลุงพลฆ่าเด็ก ฆ่าหลานเนี่ยฆ่าผู้หญิงฆ่าเด็กตัวเล็กๆมันก็เริ่มจะไม่เชื่อตัวเองฮะ อะไรวะฮะเรื่องนี้ไม่จบอีกเหรอ กูนึกว่ามันจบแล้วกูนึกว่าลุงพลเข้าคุกเข้าตารางไปแล้วยังไม่จบหรอ มันจะมีคนแบบนี้ แล้วก็จะตั้งคำถามกันเต็มไปหมดเลยเอ้ยยังไงอะทำไมลุงพลไม่ผิดวะเออเรียกว่าโหมกระหน่ำเลยนะ แต่ถ้าคนฟังแล้วฟังอีก สื่อบางสื่อคงไม่กล้ามาออกครับอายอายตัวเอง นะครับ ทุกคนก็จะมีคำถามทั้งหมดแล้วก็จะเคลียร์ตัวเองก็ ตีอกชกตัวว่าเอ้ยกูทำไมโง่งี้วะทำไมกูไปด่าลุงพลกูเกลียดชังลุงพลวะทำไมกูโง่อย่างเลยพ่อแม่กูสั่งสอนกูไม่ดีหรือวะทำไมกูโง่จังเลยทำไมกูหูเบาจังเลยทำไมกูไม่มีสติปัญญาเลยโอ้ยเวรกรรมเอ้ยนะกูนี่ไม่น่าเกิดเป็นคนเลย เกิดเป็นหมายังฉลาดกว่ากูเว้ยสามารถวิเคราะห์ได้ว่าไม่ใช่ลุงพลแน่ๆ เออ มันมีหลายคนที่เห็นว่าเป็นลุงพลตอนแรกพอเจอ ฝ่ายผู้หญิงฝั่งนู้นน่ะ ฝ่ายแม่ออกมาทำหน้าทำตาทำหน้าขึงขังด่าทอใจคำรุนแรงจากนั้นเขาก็ไม่รักมันเลยเขาไม่อยู่ฝั่งลุงพลเลย นะแบบนี้นะฮะ เอาจริงๆนะต้องใช้เวลาสักระยะนะครับเป็นเดือนนะ คนจึงจะสำนึกผิดตัวเองว่ากูไม่น่าเลยกูชั่วมันก็จะมีบางคนอาจจะยังรัก ฝ่ายนี้อยู่อาจจะบอกว่า แม้จะพ้นผิดก็ไม่ให้อภัยนะ <laughs> แต่คุณเนี่ยจะเสียวสันหลังหน่อยนะ คุณไปพูดว่าลุงพลเลวลุงพลชั่วอีกไม่ได้ไง เพราะว่าหลังจากนั้นคุณก็ ฟ้องเมื่อไหร่คุณก็แพ้ครับ ลุงพลฟ้องเมื่อไหร่พวกคุณก็แพ้ คุณจะเจอมาตราอะไรบ้างนะ นะครับ สามสองแปดพรบคอมพิวเตอร์ทันทีพรบพรบคอมพิวเตอร์จะโดนเยอะเพราะว่าคุณเอาความเท็จ <laughs> คุณเอาความเท็จมาพูด มาใส่ร้ายลุงพลต่อโอ้ยมันทำไมมันเจ็บปวดหัวใจงั้นวะ นะครับเดี๋ยวมันก็เกิดขึ้นนะฮะรับรองได้เลยครับ พินาศครับผมนะฮะจากนั้นก็ค่อยๆลุงพลก็ ที่เก็บ เก็บหลักฐานไว้เป็นหางว่าวเลยนะคนที่ด่าลุงพลเนี่ยค่อยๆทยอยฟ้องสัปดาห์ละสิบคนสัปดาห์ละสิบคนสิบคนสิบคน ฟ้องไปสักหนึ่งปีนะโอ้โหนะครับเรียกว่า ปรับไปซะไม่ต้องมากนะหัวละหมื่น ด่าลุงพลสักร้อยคนก็ ร้อยหมื่นแล้วเนี่ย <laughs> นะฮะ ล้านคนก็เต็มที่เลยนะฮะ รวยฮะได้มีเงินมีทองมาจับจ่ายใช้ในการสร้าง ปรับสภาพองค์ปู่ปาริจิตซะ งงกับคำพูดของนางศาลยกฟ้องก็ไม่ให้อภัยใช่ครับ บ่งบอกว่าใจร้ายใจดำครับ อันนี้บ่งบอกว่าใจร้ายใจดำครับ เขาไม่สามารถให้อภัยใครได้แสดงว่าจิตใจคุณแต่แรกเนี่ยไม่มีเมตตาธรรม จิตใจไม่มีเมตตาเนี่ยฮะ จิตใจเต็มไปด้วยอาฆาตพยาบาทโอ้โหเนี่ยหาความเจริญยากนะนะครับ ชัดเจนนะฮะชัดเจนนะขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณมากเลยนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาเป็นกำลังใจนะครับคนที่มาทีหลังท่านก็ลองดูย้อนหลังได้นะครับนะฮะส่วนคนที่จะมาทีหลังอีกทีนะครับท่านอาจจะไม่ว่างอาจจะนอนหลับเผลอนอนหลับ นะครับหรือว่าท่าน อาจจะวันพักผ่อนเนาะอาจจะไปท่องเที่ยวหรืออาจท่านอาจจะไปดูคนอื่นก่อนนะครับค่อยมาดูอาจารย์ทีหลังก็ได้ก็ขอบคุณมากนะครับฝากกดไลค์ด้วยนะนะครับนะฮะ ขอท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับนะครับขอท่านมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดสมปรารถนานะครับพรุ่งนี้บางคนก็ทำงานเช่นอาจารย์ทำงานครับบางท่านก็อาจจะนอนที่บ้านเนาะขอบคุณทุกท่านนะฮะ อาเป็ดโดนน้ำร้อนนะคุณมันนี่นะขอบคุณทุกท่านนะครับอินุตสุดแสบก็มานะ <laughs> เออนะ เนื่องจากว่ากำลังเมามันในการเล่านะครับต้องขออภัยขอโทษขออภัยนะทุกท่านที่อาจารย์ไม่ได้พูดถึงนะครับ อาจารย์พูดปุ๊บ อาจารย์พูดเพราะเป็ดชอบฟังอ๋อ <laughs> คุณเป็นสีนะขอบคุณนะฮะนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์หรือถ้าใครจะไปฟังนะแอดปุ้ยแอดแสงที่จะขึ้นต่อไปนะครับหรือว่าแอดพัทมนแอดพัทมนวันนี้วันนี้หยุดไลฟ์ใช่ไหมแอดพัทมนนะเพราะว่า เกี่ยวข้องกับ ธุระเนาะนะครับก็ขอให้ทุกอย่างสำเร็จด้วยดีนะแล้วเจอกันใหม่นะครับวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ นะฮะ เดี๋ยวจะวาง พรีเมียร์ไว้ให้นะครับ